มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าข้าวปุ้นซั่วน้ำปลาร้าอีกแล้วจ้า เมนูง่ายๆ เมนูคึดอยากค่ะพี่น้องค่ะ มาพร้อมกับเม็ดกระถินนะคะโรยลงไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นตามใจชอบนะคะ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องคะผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะผักเป็ดค่ะ แล้วก็อันและดีดวันนี้มีสาหร่ายวากาเมะพร้อมได้พี่น้องคะนี่ มาแบบเป็นพุ่มเป็นพ่วงเลยค่ะ แล้วก็จะมีหอมแขกนะคะ มาค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามากินกันได้เลยจ้า ซั่วก่อนน้ำปลาร้าคือเฮ็ดมาหน่อยแท้เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย <laughs> เฮ็ดพอกินนั่นแหละพี่น้องคะ โรยกระถินอีกก่อน มันบ่สะใจ นี่ นี่ ตามด้วยพริกป่นอีก มันบ่แดงพอ <laughs> บ่แล้วบ่ทั่วจักเที่ย น้ำลายไหล น้ำลายแตก เส้นกะยาวๆนี่ เส้นยาวเหนียวนุ่มนะคะ ซ้อนส้อมอยู่ข้างหลังบ่ใส่อีกแล้วล่ะ ใส่มือ เพื่ออรรถรสในการกินเนาะ แซ่บ ผักเป็ดไหมพี่น้องคะ มันจะคล้ายๆกับอันวอเตอร์เคสไหม แต่ว่าอันนี้มันเป็นของไทย ใบน้อยๆ ผักเป็ดแดงบ่เขาเอิ้นหรือจั่งใด แต่ว่ากรอบ รสชาติจืดๆมันๆ สาหร่ายวากาเมะไหมพี่น้องคะ มีผู้ใดเคยกินแน่นี่ เป็นแผ่นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ประโยชน์เยอะนะเนี่ย ส่วนมากเขาจะกินอยู่ที่ร้านชาบูนะแม่ สิเห็นอยู่ร้านชาบู มากินกับข้าวปุ้น เข้ากันตั๊วล่ะ แซ่บ ลองเบิ่งเด้อ ใครยังไม่เคยกินน่ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาตำ เอาสาหร่ายวากาเมะนี่มาตำสู่เบิ่ง สิแซ่บอยู่เด้ ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าสาหร่ายญี่ปุ่นมาโดนน้ำปลาร้า เข้ากันได้อย่างลงตัว <laughs> หอมแขก ลืมหั่นมา มาหั่นก็กินแบบนี้แหละ ปาดมาแซ่บคักแท้ เมนูง่ายแสนง่ายกินยามใดก็แซ่บ หิวข้าวจนสั่น หิวข้าวก็แต่ก็บ่มักกินข้าว มักกินแนวจั่งซี้ล่ะ ขนมเส้นนมซาวไป ผักเป็ดนี่ก็ประโยชน์หลายเด้พี่น้องค่ะ ตระกูลเดียวกันกับผักโขมไหม ที่เขา ไปใส่พิซซ่าไปใส่อิหยังซั่นนะ คล้ายๆกัน พิซซ่าหน้าผักเป็ด หน้าผักโขม เฮ็ดน้ำมาหน่อยหลายเลยสิบ่ได้ซด มึงได้ล่ะ แผ่นบักใหญ่ ไปลวกใส่น้ำอุ่นนะคะเนี่ย ป้าต้นสาหร่ายพี่น้องคะ สีก่อนมันใหญ่ ย้ำว่าประโยชน์เยอะเด้อนี่ มีสารอาหารแบบหลาย วิตามินธาตุเหล็กธาตุเหล็ก ประโยชน์นะต้องเข้าไปอ่านใน Google เพราะว่ามันเยอะแล้วมันละเอียด ไอ้กับ ย่านบอกข้อมูลผิด แต่รู้แค่ว่ามันประโยชน์หลาย ส่วนมากเราจะเห็นในมิโซะซุป หรือว่าเอามายำแบบญี่ปุ่นนะแม่ แต่ว่าไอซี่พาพี่พาน้องเอามากินกับปลาร้านี่แหละ แซ่บแซ่บอีหลีบ่ตัว ลองไปซื้อมากินเบิง มันจะเป็นแบบแห้งมาค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาเทน้ำอุ่นใส่หน่อยนึงแล้วก็นอกน้ำเย็น แซ่บดีเป็นตาหน่าย มิติใหม่ของการกินอาหารไหม เอาอาหารญี่ปุ่นมารีมิกซ์กับอาหารอีสาน ซดน้ำ สูตรน้ำปลาร้า เอาน้ำปลาร้า ไปต้มกับ น้ำเปล่า อัตราส่วนตามใจชอบ ผู้ใดมักนัวหลายก็ใส่หลาย น้ำปลาร้า แล้วน้ำปลาร้าก็แล้วแต่ยี่ห้อพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ บางยี่ห้อมันเค็ม ก็ต้องใส่หน่อย ใส่น้ำหลาย แต่ว่าปลาร้าที่อ้ายกินนี่ มันบ่เค็ม เลยใส่หลาย ใส่หลายแล้วก็นัวหลายพร้อม เป็นปลาร้าของหมู่อ้ายเอง โคตรตำคาเฟ่อะ แรดิชนี่ก็ประโยชน์หลายอีกละ มีแต่ผักมีประโยชน์ กินเป็นตาจ้อย เป็นตาจ้อยกินผัก แต่หังอ้วนเอา อ้วนเอา แซ่บแฮง แซ่บจนสิไห้ใส่พี่ใส่น้องพู้นล่ะ มันแซ่บคักหลายพู้นน่ะ ป๊าด คำบักใหญ่ เสียดายเม็ดกระถิน ซดเอาคักๆ ก่อน แซ่บ เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องจ้า มักกันบ่ คลิปง่ายๆ แบบนี้ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าอ้ายสิมากินแนวแซ่บๆ ยั่วๆ ให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้อ้ายไปแล้วจ้า บ๊ายบาย